ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรมในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ เมตตาภาวนา พลังแห่งความปรารถนาดี นมัสการพระรัตนตรัย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้หลวงพี่เจมส์จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า เมตตา ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการแผ่เมตตา หรือสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตา แต่หลวงพี่อยากจะเจาะลึกไปกว่านั้นว่า เมตตาจริงๆแล้วคืออะไร มีความหมายในเชิงปฏิบัติอย่างไร และมันส่งผลดีต่อชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง เมตตาคืออะไร ความหมายในเชิงปฏิบัติ โยมลองนึกภาพตามนะโยม เมตตาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูดว่า ขอให้มีความสุขลอยๆนะโยม แต่มันคือความปรารถนาดีอย่างจริงใจ คืออยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ นั่นคือเมตตาที่แท้จริง ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเมตตาไว้อย่างลึกซึ้ง เมตตาในเชิงปฏิบัติ คือการพัฒนาจิตใจให้มีความรู้สึกเป็นมิตร มีความปรารถนาดีต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้กระทั่งพืชพันธุ์ธรรมชาติ มันคือการเปิดใจ ไม่ตัดสิน ไม่เกลียดชัง ไม่คิดร้ายต่อใครเลย หลวงพี่ยกตัวอย่างในพระไตรปิฎก ตอนเมตตาสูตร พระพุทธองค์ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายเจริญเมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เปรียบเหมือนมารดาที่รักลูกคนเดียวของตนปานชีวิต เมตตาของเราก็ควรจะเป็นแบบนั้น คือแผ่ไปโดยไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง การแผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่น ทีนี้โยมอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มต้นแผ่เมตตาให้ตัวเองได้อย่างไร หลวงพี่จะบอกว่า จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเลยโยม หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราจะแผ่เมตตาให้ตัวเองทำไม มันดูเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ไม่เลยโยม การที่เราจะรักคนอื่นได้ เราต้องรักตัวเองเป็นก่อน เหมือนกับเราอยากจะให้คนอื่นมีความสุข เราก็ต้องมีความสุขก่อนใช่ไหมโยม การแผ่เมตตาให้ตัวเอง คือการบอกกับตัวเองว่า ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราพ้นจากความทุกข์ ขอให้เราปราศจากเวรภัย ขอให้เรามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด การทำแบบนี้บ่อยๆ จิตใจเราจะอ่อนโยนลง จะเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น ไม่ตำหนิติเตียนตัวเองมากเกินไป เมื่อเราเติมเต็มความเมตตาให้ตัวเองได้แล้ว มันก็จะเอ่อออกมาสู่คนรอบข้างได้เองโยม จากนั้นเราก็แผ่เมตตาออกไปสู่บุคคลใกล้ชิด เช่น พ่อ แม่ พี่น้อง คู่ชีวิต ลูกหลาน เพื่อนร่วมงาน แล้วค่อยๆขยายวงออกไปสู่บุคคลทั่วไป ทั้งคนที่เรารัก คนที่เราเฉยๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เรารู้สึกไม่ชอบหน้า หรือเคยมีเรื่องกันมาก่อน การแผ่เมตตาให้ศัตรูนี่แหละโยม คือบททดสอบของเมตตาที่แท้จริง หลวงพี่เคยอ่านเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายเจริญเมตตาจิตต่อโจรป่าที่คิดจะทำร้าย นั่นคือสุดยอดของเมตตาเลยโยม คือไม่ว่าใครจะมาทำอะไรเรา เราก็ยังคงปรารถนาดีต่อเขา ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความหลงผิด ผลลัพธ์ของเมตตาต่อใจและความสัมพันธ์ โยมเชื่อไหมว่าการเจริญเมตตาเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยนะโยม ทั้งต่อตัวเราเองและก็ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง หนึ่ง ใจเราสงบเย็นสบาย เมื่อเราเจริญเมตตาบ่อยๆ จิตใจเราจะมีความสุข มีความสงบลง ความโกรธ ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยามันจะลดน้อยลงไปเอง เหมือนกับโยมจุดไฟ แล้วโยมก็เอาน้ำไปราด มันก็ดับลงไปเอง ความเมตตานี่แหละคือน้ำทิพย์ที่ชโลมใจให้เราเย็นสงบ หลวงพี่เองเวลาที่เจอเรื่องอะไรไม่สบายใจ ก็จะลองนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้กับคนที่ทำให้เราไม่สบายใจ แรกๆมันยากนะโยม มันมีความโกรธอยู่ แต่พอทำไปเรื่อยๆ ความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นความเข้าใจ และความสงบเข้ามาแทนที่ ความสัมพันธ์ดีขึ้น เมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่น ผู้อื่นก็จะสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆที่เราส่งไปให้ โยมลองนึกภาพตามนะโยม ถ้าเรายิ้มให้ใคร ส่วนใหญ่ก็จะยิ้มตอบเราใช่ไหมโยม เมตตาก็เหมือนกันโยม มันคือพลังงานดีๆที่เราส่งออกไป แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเองโยม ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระที่ถูกงูพิษกัด แต่รอดมาได้ เพราะท่านเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งงูพิษด้วย นั่นแสดงให้เห็นว่า เมตตาเนี่ยมันมีพลังจริงๆนะโยม หลับสบายตื่นเป็นสุข พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในเมตตานิสังสสูตรว่า ผู้ที่เจริญเมตตาจิตจะเป็นผู้ที่หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เทวดาย่อมรักษา ไม่ถูกไฟ ยาพิษหรืออาวุธทำร้ายง่ายๆ นี่คืออานิสงส์ของเมตตาที่หลวงพี่อยากให้โยมทุกคนได้สัมผัส เมตตาในชีวิตประจำวัน โยมอาจจะคิดว่าการแผ่เมตตามันดูเป็นเรื่องใหญ่ ต้องนั่งสมาธิ จริงๆแล้ว เมตตาเนี่ยเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆเลยนะโยม ตื่นเช้ามา ลองอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเลย ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราปลอดภัย เจอคนแปลกหน้า แทนที่จะตัดสินเขา ลองส่งความปรารถนาดีเล็กๆ ไปให้เขาในใจ ขอให้เขามีความสุขนะ ขับรถติด แทนที่จะหงุดหงิด ลองแผ่เมตตาให้เพื่อนร่วมทาง ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะ ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่เรารู้สึกไม่ชอบหน้า ลองแผ่เมตตาให้เขาดู ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ การทำแบบนี้บ่อยๆ จิตใจเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยโยม โยมจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น และคนรอบข้างก็จะรู้สึกดีกับโยมมากขึ้นด้วย สรุปแล้ว เมตตาภาวนา คือการฝึกฝนจิตใจให้มีความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เริ่มต้นจากตัวเอง ขยายออกไปสู่คนรอบข้าง แล้วก็ขยายออกไปสู่โลกทั้งใบ และผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยโยม หลวงพี่หวังว่าวันนี้โยมทุกท่านจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวของเมตตาภาวนา แล้วลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะโยม แล้วจะรู้ว่าพลังแห่งความปรารถนาดีนั้น มันยิ่งใหญ่แค่ไหน สำหรับวันนี้หลวงพี่เจมส์เคลมธรรม ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร